หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
I wish to say to you, I beg of you.
โอเค เอ่อ ต้องขอโทษก่อนนะว่า เอ่อ ไม่ได้อัดวิดีโอนาน ดังนั้นมันจะมีความผิดพลาดอะไรบ้างแหละ เนาะ ต้องขอโทษจริงๆ <laughs> แล้วก็ เอ่อ เหตุผล เหตุผลที่อัดวิดีโอนี้คือ ไปคอมเมนต์ ไปคอมเมนต์ช่องหนึ่งแล้วคอมเมนต์หาย ตามภาพ ตามภาพที่เห็นนั่นแหละ ว่าคอมเมนต์หายช่องนั้น แล้วก็ เอ่อ ข้อความที่หายไปก็คือเนี่ย พอดีว่าทำสำเนาไว้ มันก็เลยเหลือมา คือเชื้อสลิ่มเขาดิ้นน่ะ อืม โอเค today is nineteen December twenty twenty-four เอ ดี คือ อืม มันมีการปั่นกระแสหลานม่า อืม มันเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่ง ซึ่งไทยเราก็เป็นเงี้ยประจำอะเนาะ มันเป็นอาการพยาธิโรคประจำชาติไทยเรากำเริบคือ มงสามทิพย์อะ ว้าว คือ อ๋อลืม เออ คือปัจจุบัน ปัจจุบันเนาะ ปัจจุบัน เป็นรัฐบาลเพื่อไทย มีแพทองธารเป็นนายก อันนี้พูดในเชิงประวัติศาสตร์นะ พูดในเชิงประวัติศาสตร์ ก็มันก็มี มีความพยายามจะส่งออกอุตสาหกรรมบันเทิงไปยังต่างประเทศ อยู่ และทีเนี้ยพอดีว่า Oscar AcademyAwards รู้จัก AcademyAwards ปะ Oscar รู้จักเนาะ มันคือมงสูงสุดของ เอ่อ ภาพยนตร์ของโลกใบนี้ เป็น เอ่อ เป็นสถาบันที่เก่าแก่และค่อนข้างที่จะมาตรฐานสูง คือไทยเราอ่ะ ได้โควต้าส่ง เอ่อ ส่งภาพยนตร์เข้าชิง BestInternationalFeatureFilm ทุกปีแหละ ได้มาส่งมาเป็นสิบ ยี่สิบปีละ มงจริงไม่เคยลงเลย ยี่สิบปีผ่านมามงจริงไม่เคยลงเลย ก็คือคนไทยมีความหลอน มงสามทิพย์อะแก คือตอนวัน today เนี่ย Oscars เขายังไม่ประกาศให้หลานม่าเป็นนอมินีเลยแก ยังไม่ได้เป็นอะไรเลย เข้าใจปะยังไม่ยังไม่เข้ารอบเลย แล้วมันมีการปั่นกระแส ทีเนี้ย มันปั่นกระแสแบบ อันนี้คือบันทึกประวัติศาสตร์นะ today อ่า nineteen December twenty twenty-four เอ ดี คนไทยเอาอีกแล้ว คือมันมีการปั่นกระแสแบบ ว้าวๆอ่ะ คือเข้าใจปะว่ามันแบบ แก ให้เขาประกาศก่อนว่าเราเป็นนอมินีแล้วเราค่อยเอ่อค่อยแบบ <laughs> เข้าใจปะอันนี้คือพูดในเชิงแบบ บันทึกประวัติศาสตร์อะว่าคนไทยเอาอีกแล้ว วันนี้ today เอาอีกแล้วเออแล้วความที่คนไทยทุกคนจะรู้จักคำว่ามงสามมงสามทิพย์คือว่าวติดต่อกันมานานมงมงมันก็ไม่ลงอ่ะ คือถ้าเกิด เราพูดถึง Oscars อยู่เนาะ BestInternationalFeatureFilm เนี่ย มงเนี้ย รางวัลเนี้ย เขาแย่งมงกันเอาตายมานานแล้ว เพราะว่ามันเป็นมงที่ มันแย่งกันอะสูง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีชาติโลกเราเนี่ย โลกทั้งใบ globe global ของเราเนี่ย มันจะมีนานาชาติเยอะ คือ Oscars เขาก็พยายามแล้วแหละที่จะให้โอกาส นานาชาติอื่นๆ เพียงแต่ว่า เออ ไทยเราส่งมา ยี่สิบ ปีแล้วก็ไม่เคย ไม่เคยนอมินีสไม่เคยมง ไม่เคยอะไรเลย คือใจเย็นๆ ให้ Oscars เขาประกาศก่อนว่าเราเข้านอมินีสอย่าตรรกะมงสามทิศได้ปะ คือมันก็ดีแหละแก มันก็ดีแหละที่ เขาให้โอกาสเรา เขาเปิดโอกาสให้เรา แต่เราอย่า loser attitude ได้ปะ เราต้อง fighters attitude แบบเราต้องชนะ ไม่เอานอมินีมึง เราต้องชนะ เราต้องมง เราต้อง winner เราจะต้องมง best international feature film ถ้าเราไม่มงเราก็ โอเค เราได้เป็น nominees แต่ตอนนี้ไทยเรายังไม่ได้เป็นอะไรเลย คือมันก็จริงแหละแก มันก็จริงที่เอ่อ แพทองธารชินวัตรเนาะปัจจุบันเป็นรัฐบาลแพทองธารชินวัตร เขาไปคุยกับฮอลลีวูด Google ข่าวได้ Google ตรวจสอบข่าวได้ว่านางไปคุยกับฮอลลีวูดเรื่องที่อยากให้เขามาถ่ายทำภาพยนตร์ในไทยเรา เข้าใจปะแบบ welcome welcome to my country Google ได้นางไปคุยมาแล้ว คือรัฐบาลส่วนใหญ่อะทุกรัฐบาลที่เขามาจากการเลือกตั้งส่วนใหญ่เขาก็จะพยายามไปคุยกับนานาชาติ คุยกับเพื่อนบ้าน คุยกับคนทั้งหลายที่แบบว่า มาลงทุนกับฉันสิมาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะ ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นเพียงแต่ว่าเราอย่าใจเร็วเราต้องเบาๆ มันอาจจะ เข้าใจป่ะว่าอย่างอ่าอันนี้พูดถึงมง BestInternationalFeatureFilm นะ มันมีคนอื่นที่เขาเข้าชิงมานาน แล้วบางแล้ว เอ่อไม่อยากวิจารณ์หลานม่าเพราะขี้เกียจมันยาว แต่จะบอกว่า งานเราอ่ะ เราดูงานเรา อันนี้พูดกันตรงๆเนาะเราดูงานเราแล้วไปเทียบกับงานเขาที่ ที่ตัวเต็งทั้งหลายแหละ เราก็คงจะ ก็เขาคงจะไม่ได้มงอะนะ พูดกันตรงๆ เพียงแต่ว่าสิ่งเนี้ยคือ วิดีโอเนี้ย ประจำหนึ่งคือบันทึกประวัติศาสตร์ว่า ฉันไปคอมเมนต์ช่องหนึ่งแล้วช่องแล้วคอมเมนต์หาย คอมเมนต์หายจ้ะ กูก็เลยบันทึกประวัติศาสตร์ซะเลยว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ก็คือเชื้อสลิ่มเขาดิ้น และสองประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ มีการปั่นกระแสว่าวๆอีกแล้วว่าแก เรื่องหลานม่ายังไม่ได้ไปไหนเลยอยู่เบาๆ ให้นอมินีสก่อน เนาะ คือ Oscar เออแล้วก็มันมีความแบบว่าเหมือน เรายังไม่ได้สู้ แต่เราทำตัวเป็นขี้แพ้ชวนตีแล้ว อันนี้พูดถึงคนไทยนะ พูดตรงกันตรงๆเลย พูดแบบ ไม่ได้ไปดูผลงานเขาเลยที่เขามงลงกันมา เขามงลงเขาได้ artistry เขามงลงเขาได้ผลงาน เขาสู้ที่ผลงาน เขาไม่เขาไม่ได้ทำตัวเป็นขอทานแบบ ที่คนไทยว่าวๆกันตอนนี้ ตรวจสอบได้ว่าวๆกันอยู่เนี่ย ยังไม่ได้เลยเลยทำตัวเป็นขอทานแบบ loser attitude อ่ะ อืม คืออย่าว่าวตรรกะมงสามทิพย์ไทยๆได้ปะ คือถ้าไทยเราอยากมงจริงไม่มงทิพย์อ่ะ มันมีแต่ work harder and harder and um, learning from the past แบบ ดูผลงานที่เขามงมงมาแก ว่าเขาสวยขนาดไหน เขาอลังขนาดไหน เขาดีขนาดไหน ไม่ใช่ตรรกะมงสามของฉันดีของฉันดีแล้วทำตัวเป็นขอทาน ขอทานมงโลกที่หนึ่งเขาอะ มันตลก คือมันก็จริงแหละว่าไทยแล้วทุกวันนี้เนาะ เออใช่ คือรัฐบาลเพื่อไทยเนาะปัจจุบันรัฐบาลเพื่อไทยปัจจุบันเนาะอาจจะเป็นรัฐบาลเพื่อไทย เขามีแผนที่จะไปโรดโชว์นำซอฟต์พาวเวอร์ไทย ไปนำเสนอต่างประเทศ นะ เขามีแผนอยู่เพียงแต่ว่า งานมันก็เยอะเนาะแต่ว่า ไปเลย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  ไปดีมันจะดีมาก คือถ้าตอนนี้ไทยเราเนาะไทยเรามีเอ่อ คือถ้าไทยเรามีประชาธิปไตยประมาณหนึ่ง ซึ่งสากลโลกเขาเขาซึ่งสากลโลกส่วนใหญ่นะโลกที่หนึ่งโลกที่เจริญแล้วโลกที่เขาเป็นมหาอำนาจน่ะเขาจะมีไวยากรณ์ความเป็นเสรีประชาธิปไตย ซึ่งถ้าเขารับเราได้ประมาณหนึ่งเขาก็จะคุยกับเรา ไปเลย แล้ว จริงๆรัฐบาลเพื่อไทยเขาก็ทำถูกอะไปคุยกับฮอลลีวูด แล้วมันก็ มันดีอะเป็นมิตรดีกว่าดีกว่าอย่างอื่นอะเป็นมิตรร่วมมือกันอะไรเงี้ย อืม คือความไปทำงานไปคุยกับต่างประเทศอะไรเงี้ยมันดีกว่ามานั่งว่าวแบบหลานม่าเนี่ยแบบหลานม่า today เนี่ยเป็นกันแบบเนี้ย แล้วว่าวไปว่าวมาก็ไปพยายามจะไปด่าเขาว่าเอ๊ะมีนอกมีในหรือเปล่าคนอื่นเขามงกันมีนอกมีในเลยหรือเปล่า มึงไปเช็คงานที่เขามงก่อน ไปดูงานเขาก่อน พิสูจน์ด้วยตัวเองก่อนเนาะ Google ช่วยคุณได้ อืม แล้วก็ เออพูดเลยแล้วกันคือตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ไม่ได้อัดคลิปอะเนาะมันจะมีช่วงที่คือถ้าเกิดคนดูชอบจะรู้ว่าป่วย ป่วยแต่พยายามเวลาที่อัดคลิปเราก็ต้อง อึบ <laughs> อึบนิดนึงเราต้องพยายามอึบ ทีนี้ มันตลอดมาตั้งแต่รัฐบาลแพทองธารชินวัตรเนี่ย เออสลิ่ม ลูกสลิ่ม ส้มๆทั้งหลายอ่ะ มีความพยายามจะล้มรัฐบาลแพทองธาร คือก็ก็เห็นพยายามกันแบบน่าสมเพชอ่ะ คือนี้พูดในเชิงบันทึกประวัติศาสตร์นะว่าปัจจุบัน มีความพยายามจะล้มรัฐบาลแพทองธาร แต่ อันนี้ก็พูด ไม่ได้ห้ามนะ พูดกันตรงๆไม่ได้ห้ามเบื่อละ คือรัฐบาลทุกรัฐบาลพูดถึงในอดีตด้วย เขาก็ทำงานแหละทำดีมากน้อยมันแล้วแต่ กันไปเพราะว่ามันเราเราพูดทุกรัฐบาลไม่ได้เนาะ แต่ถ้าสลิ่มเชื้อสลิ่มส้มๆทั้งหลายแหละจะอาการกำเริบจะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้ห้ามเอาที่สะดวก คือ รัฐบาลแพทองธารเขาก็ทำงานผลงานมี Google ตรวจสอบได้เขาก็ทำงาน เอ่อรัฐบาลพรรคร่วมทุกนางเอ้ยไม่ใช่ทุกท่านทุกท่านทุกท่านที่เป็นพรรคร่วม ทำงานต่อไปเลยไม่ต้องใส่ใจทำงานเลยคือแบบว่า สลิ่มหรือเชื้อสลิ่มส้มๆอ่ะ เหมือนเขาไม่มีงานทำอ่ะอืม เหมือนเขาไม่มีงานทำ แล้วถ้าเกิดว่าถ้าคุณจะล้มรัฐบาลก็อันนี้คือพูดในเชิงเบื่อนะเอาเลย ส่วนทุกท่านทุกท่านที่เป็นเป็นรัฐบาลหรือพรรคร่วมทำงานไปเลยพรรคเพื่อไทยจะไปโรดโชว์นำเสนอซอฟต์พาวเวอร์สู่ กับสากลโลกกับต่างประเทศไปเลยไปเลย เนาะเพราะว่า มันมีแต่ได้กับได้ไง จริงไหม ทีนี้ คือเราทำงานอันนี้พูดถึงพรรคร่วมรัฐบาลทุกนางไอ้ทุกท่าน และพรรคการเมืองที่เขาตั้งรัฐบาลสำเร็จตั้งแต่อดีต ก็เห็นว่าทำงานกันน่ะก็ทำงานพยายามมาตลอดแต่ถ้าสลิ่มกับเชื้อสลิ่มเขาอยากจะ อยากจะล้มล้างประชาธิปไตย ก็เอาเอาเอาเลยเพราะว่า เบื่อ แล้วถ้าเกิดคุณล้มรัฐบาลล้มล้างประชาธิปไตยอ่ะโลกที่หนึ่งเขาก็จะไม่คุยกับคุณอันนี้กล้าท้าว่าถ้าคุณล้มรัฐบาลแพทองธารอ่ะอย่างน้อยอ่ะต่างประเทศเขาจะชะงัก และเขาก็จะไม่อยากจะคุยกับเรามงเอ่ยรางวัลอะไรเลยอะไรเอ่ยที่เราควรจะได้ที่รัฐบาลพยายามสนับสนุนมันก็จะหยุด เพราะว่าเขาชะงัก เนาะ คือถ้าหลานม่าเขา เขาเกิดมง เอ่อสาขาเนาะสาขา BestInternationalFeatureFilm ก็คือเป็นมงใน ในรัฐบาลแพทองธารชินวัตรซึ่งก็เป็นเรื่องราวดีๆอันนี้พูดในเชิงปัจจุบันอยู่นะว่าปัจจุบัน หลานม่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าเป็นนอมินียังไม่ได้มงอะไรเลย วันนี้วันที่เอ่อ สิบเก้า December สองพันยี่สิบสี่ เอ ดี คือพอดีจำชื่อเดือน ไทยไม่ได้ ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยอันนี้คือพูดในเชิงปัจจุบันนะแต่ถ้าในอนาคตเราเกิดมงขึ้นมาอันนี้ขอพูดในเชิงจริงใจว่า จะยินดีกับหลานมาก จะยินดีมากๆเพราะอะไร เพราะคนไทยด้วยกันแหละ อืม เพียงแต่ว่าการปั่นกระแสมันปั่นไปก่อนนะแกมัน เบาๆเบาๆอย่างน้อยอย่างน้อยให้เขาประกาศเราเป็นนอมินี แล้วเราก็ค่อยแบบ มีความหวัง อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็รัฐบาลเขาก็ทำงานเขาก็พยายามแหละ แล้ว คือไทยเราตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเรา เราไม่เป็นประชาธิปไตยอะเนาะมันมีทศวรรษที่สูญหายอะรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาที่สลิ่มเรียกเข้ามา มันก็นะ คืออันนี้พูดในเชิงเล่าในเชิงประวัติศาสตร์และพูดในเชิงเบื่อแล้วด้วยถ้าคุณจะล้มล้างรัฐบาลแพทองธารตามสะดวกเนาะไม่ว่ากันแต่จะบอกรัฐบาลและพรรคร่วมทุกนางว่าทำงานไปเลยจ้ะไม่ต้องใส่ใจล้มก็ล้มตายด้วยกันสากลโลกเขาติเขาเขาเขาก็เขาก็เลือกได้อะว่าเขาจะให้หรือไม่ให้เนาะและเขาอยากคบหรือไม่อยากคบทุกคือทุกวันนี้มันมันไม่ใช่ในอดีตเมื่อคือสลิ่มแก่ๆจำนวนมากอะมันตกโลกไม่อ่านหนังสือ Google ก็ไม่เป็นอะ <laughs> ลอง Google คนที่มง BestInternationalFeatureFilm แล้วก็นั่งดูงานเขาดิคืองานเขาอะเขามงอย่างมีศักดิ์ศรีนะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วที่หนึ่งท้ายไปดูเขาไม่ได้มงเพราะว่าทำตัวเป็นขอทานอะอืมเขาเดินเข้าสู่งานเขาเดินเข้าสู่สถาบัน Oscars ด้วยความว่าฉันมามงงานฉันดีพิจารณางานฉันสิแล้วก็แข่งกันจริงๆว่าใครดีกว่าแต่ตอนนี้ความที่หลักการปั่นกระแสหลานม่าเป็นการปั่นในกะลาที่แบบวนๆแล้วไม่ได้ปั่นด้วยนะว่าเราจะไปมงอันนี้ผิดมันเป็นมันไม่มันไม่ fighter มันไม่เออประมาณนี้แหละก็คือบันทึกประวัติศาสตร์นะความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็จะบอกว่าคุณสามารถตรวจสอบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฉอดอะไรแบบว่าไร้สาระพอรู้ทุกเรื่องและจริงๆอ่ะรู้ทุกเรื่องเพราะเพราะว่ารู้ทุกเรื่องถึงเอามาเล่าไงอืมแล้วก็จริงๆอยากจะพูดถึงประเด็นว่าเอ่อพวกเหล่านางๆที่มง Oscars กันมา งานเขาดีหมดเพราะอะไร Oscars เขารักษามาตรฐานตัวเองไว้นะเขารักษามาตรฐานไว้ว่าสูงสูงสูงและเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงยุคสมัยการที่เขาให้โอกาสเออเขายังไม่ได้ให้นะลืมไปยังไม่ให้โนมินีเอออ่าเป็นเอาเป็นว่าบันทึกประวัติศาสตร์ไว้เท่านี้เนาะอืมเอ่อน่าจะจบแล้วล่ะคือขอโทษด้วยนะอาจจะมีอะไรผิดพลาดบ้างหรืออาจจะเล่าไม่ครบแต่ว่าคิดว่าครบแล้วแหละ